ประวัติความเป็นมา รำวงมาตรฐาน เป็นการแสดงที่วิวัฒนาการมาจากรำโทน เป็นการร้องและรำของชาวบ้าน ซึ่งมีคู่รำกันเป็นคู่ๆทั้งชายและหญิง รำกันรอบครกที่คว่ำไว้ หรือรำกันเป็นวงกลม ซึ่งมีโทนเป็นเครื่องดนตรีประกอบจังหวะ ลักษณะการรำ เป็นการรำตามความถนัด ไม่มีแบบแผน มุ่งเน้นไปมุ่งเน้นไปทางความสนุกสนานรื่นเริงเป็นสำคัญ เช่น เพลงช่อมาลี เพลงยวน แรงบันดาลใจ เพื่อเป็นการสืบสานรำวงมาตรฐาน และเผยแพร่วัฒนธรรมให้คนรุ่นหลัง ได้สามารถนำมาใช้ในเทศกาลต่างๆได้ โอกาสที่ใช้ในการแสดง มักนิยมนำมาใช้หลังจบการแสดงหรืองานบันเทิงต่างๆ เพื่อเชิญชวนให้ผู้ร่วมงานออกมารำวงร่วมกัน เครื่องดนตรีที่ใช้ในการประกอบการแสดง หนึ่ง ขลุ่ย สอง ระนาดเอก สาม ฆ้องวงใหญ่ สี่ ซออู้ ห้า กลองทัด หก ตะโพน เจ็ด ฉิ่ง
รำมาสิมารำเริงระบำกันให้สนุก ยามงานเราทำงานจริงๆไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเข็นทุกข์ ถึงยามว่างเราจึงรำเล่นตามเชิงเช่นบ่ให้สร้างทุกข์ ตามเยี่ยงอย่างตามยุค เล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรให้มีระเบียบให้งามให้เรียบจึงจะคมคำมาสิมาเจ้าให้มาฟ้อนรำมาเล่นระบำของไทยเราเอ่ย รำมาสิมารำเริงระบำกันให้สนุก ยามงานเราทำงานจริงๆไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเข็นทุกข์ ถึงยามว่างเราจึงรำเล่นตามเชิงเช่นเพื่อให้สร้างทุกข์ ตามเยี่ยงอย่างตามยุค เล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรให้มีระเบียบให้งามให้เรียบจึงจะคงคำมาสิมาเจ้าให้มาฟ้อนรำมาเล่นระบำของไทยเราเอ่ย รำมาสิมารำเริงระบำกันให้สนุก ยามงานเราทำงานจริงๆไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเข็นทุกข์ ถึงยามว่างเราจึงรำเล่นตามเชิงเช่นเพื่อให้สร้างทุกข์ ตามเยี่ยงอย่างตามยุค เล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรให้มีระเบียบให้งามให้เรียบจึงจะคงคำมาสิมาเจ้าให้มาฟ้อนรำมาเล่นระบำของไทยเราเอ่ย รำมาสิมารำเริงระบำกันให้สนุก ยามงานเราทำงานจริงๆไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเข็นทุกข์ ถึงยามว่างเราจึงรำเล่นตามเชิงเช่นเพื่อให้สร้างทุกข์ ตามเยี่ยงอย่างตามยุค เล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรให้มีระเบียบให้งามให้เรียบจึงจะคงคำมาสิมาเจ้าให้มาฟ้อนรำมาเล่นระบำของไทยเราเอ่ย